แบบเห็นกระจกแล้วเปลี่ยนดีกว่า
จริงเหรอ
อ๋อ
ไม่พี่หญิงบอกอยากจะให้เข้าเซตกับน้องๆเฟย์ฟางแก้ว
ค่ะ
จริงด้วยเข้าไม่ได้ครับน้องเขาน่ารักขนาดนี้
โอ้
นะครับ
แต่ถ้าเป็นหนูหนูจะเปลี่ยนกลับนะคะเพราะว่าหนูต้องเต็มที่กับงานนะ
เออ
โอ้ ย
เอาเซเอาเซ
ว่าให้เปลี่ยนค่ะ
วันนี้นะครับสามสาวมาในงาน Ole Cutie Japan Fun Fair นะครับเป็นแฟนที่มารอกันตั้งแต่เช้าเลย
เพราะว่า
นะครับหญิงครับ
เครื่องดื่มน้ำผลไม้ Ole Cutie เนี่ยนะคะเขาจัดเต็มให้กับน้องๆเลยสามรสชาติเวลามีสามคนทีไรเนี่ยเราจะต้องให้ตอบทีว่าใครอยากจะเป็นรสชาติอะไร
อ่า
อืม
มีสามรสชูชูสตรอเบอรี่อันน่า
เออ
orange หรือว่าคิราคิรา grape สตรอเบอรี่ส้มองุ่นเลือกก่อนเลยค่ะ
เลือกไว้เลือกไว้ในใจ
เลือกไม่ถูกเลยอ่ะเลือกไม่ถูกเลย
น้องเลือกก่อนเลยครับ
จำได้ที่สุดแล้วค่ะชูชูสตรอเบอรี่ค่ะ
เฮ้ยนี่มันอันนี้มันต้องบอกกับเราไหมเนี่ยแบบหวานหวาน
เออ อย่างนั้นเป็นโซจูสตรอเบอรี่
ไปแล้ว
เดี๋ยวนี้หวานแล้วดิเดี๋ยวหวานแล้ว
ค่ะไม่ไม่เออ
เดี๋ยวนี้หวานแล้วดิเออ
โอ้ ไม่น่าเล่นเลย
เฟย์ขับเลย
เออ
ให้น้องเฟย์เลือกบ้างน้องเฟย์เลือกอะไรคะ
ไปก็อันนะ orange อันอันนะ orange
อ่า
อ่าถูกต้อง
ชื่อแบบเหมือนแบบอันนะอันนะอะไร
เหมือนชื่อ ชื่อชื่อเรียกยากมากเลยนะคะ
ภาษาญี่ปุ่นนะเฟ
อันนะ
อันน่านะ
อันนะอันนะ
เพราะว่า
เออ
orange
เป็นสาวแบบว่าออกแนวเปรี้ยวนิดนึงเพราะฉะนั้นก็เหมาะกับส้มมากๆเลยนะ
อ่า
เออ
ส่วนแก้ว
คะ
เปรี้ยว
ก็เหลือสุดท้ายแล้วค่ะ
ก็เป็นองุ่นไป
เลือก เลือกไม่ได้แล้วก็เป็นองุ่นนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขามีชื่อจริงๆค่ะ
อะไร มีชื่อ เขามีชื่อค่ะชื่อเร็วเร็วเร็วชื่ออะไร
อ่ะเชื่อหลุนเชื่อหลุน
เออที่รักที่รักเกรฟไง
เออ
นะครับน่ารักมากๆยิ่งโตยิ่งน่ารักยิ่งโตยิ่งสวยขึ้นทุกวันแล้วสาวคนนี้เนี่ย เออ นะครับพี่หญิงครับก่อนไปอยากเห็นท่าน่ารักน่ารักของน้องแบบ cutie cutie คนละท่าได้ไหมอย่างเมื่อกี้ยักษ์ทีวีทำเป็นคนละท่าละ
เออเอาแบบ cutie ที่สุด เอ
ขอท่าน่ารักจากสามสาวเฟย์บางแก้วบ้าง
อ นี่แต่พี่หญิงว่าน้องเขาไม่ต้องทำท่าอะไรเขายืนเฉยๆเขาก็ cutie แล้วอ่ะ
ไอ้ยา
น้องพี่หญิงต้องทำอะไรเลย
ขอขอน่ารัก
เออ
หนูก็ว่าอย่างนั้นแหละหนูก็ว่าอย่างนั้น
น่ารัก ขอขอท่าน่ารักน่ารักสักนิดนึงครับเป็น
ไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะ
อ่ะสักนิดนึงพร้อมกันพร้อมกันละกันจะได้ไม่เขินมากหนึ่งสองสาม
แฟนมารอตั้งแต่เช้า โอเค สองสาม
Ole Cutie
คุณหมอให้สัญญาณมันอยู่
นี่ครับผมเพิ่งรู้ว่าท่านี้น่ารักมากเลย
เออก็ดูเป็นแบบว่ากุ๊กกิ๊กน่ารักเหมาะกับวัยเฟย์ฟาง
เออ
เออ
แก้วไงใช่ไหม
ใช่เออ
ให้ฝากผลงานทิ้งท้ายดีกว่าค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็ตอนนี้เนี่ย อย่างที่บอกไปนะคะว่า วี ซี ดี ของคอนเสิร์ตพวกเราก็ ดี วี ดี ดี วี ดี
ดีดีค่ะดีดี
ดี วี ดี
มีสองแบบให้เลือกเฟย์เฟย์มีสอง
ต้องบอกว่าภาพคมชัดมากๆจริงๆครั้งนี้ไม่
ครับ
เหมือนแบบ
ได้ไม่ได้โฆษณา
เหมือนมาลองให้ข้างหน้าเลยอะไรอย่างงี้
นี
อ่า
่
ทะลุจอออกมาเลย
ใส่ ใส่แว่นสามมิติค่ะ ก็จะเห็นเหมือนเดิม
ครับผมโอ้ไม่สามมิติด้วยครับไม่น่าจะสามมิติ
ไม่ไม่ไม่ต้องพูดก็ได้นะเฟย์ไม่ต้องพูดดี
ค่ะ
นะครับ
กว่า
ก็
ก็เป็น ดี วี ดีคอนเสิร์ต
ฝากไว้ด้วยละกันค่ะเพราะว่าเพิ่งจะวางแผงไป ถ้าเกิดว่าใครมีโอกาสได้ไปดูก็ซื้อมาดูอาจจะเห็นตัวเองอยู่ในแผ่นก็ได้
ใช่ค่ะ
หรือว่าใครที่ไม่ได้ไปก็ยิ่งน่าเสียดายแล้วก็ต้องที่ไปซื้อมาเลยค่ะ
โดยเฉพาะฉากที่มีแบบว่าคนเอาพวงมาลัยไปคล้องคอ
เออ
อยากรู้ว่าถูกตัดออกหรือไม่ตัดออกเนี่ยต้องไปซื้อมาดูนะคะแล้วก็
เออ อ่
ซื้อมาดูแล้ว
ถ้าถ้า
า
กัน
เห็นหน้าตัวเองแล้วเนี่ย ชอบใจไม่ชอบใจยังไงบอกคุณซิมฝั่งนี้ได้เลยนะ
เออ
ว่าทำไมเอา
เป็นผู้จัดการนะคะเป็นผู้จัดการคอนเสิร์ตเรา
นะครับอ่ะนอกจาก นอกจากคอนเสิร์ตไปแล้วนะครับซิงเกิลใหม่ของน้องๆอย่างถามไม่คิดอย่างเงี้ยดาวน์โหลดได้ที่ไหนบ้างครับผม
ค่ะ ค่ะ อืมก็นี่เลยค่ะ ดอกจันสามสามเก้าศูนย์หนึ่งแปดก็เป็นรหัสของพวกเราเป็นฟางแก้วนะคะก็เข้าไปดาวน์โหลดได้ทั้งเพลง
ค่ะ
Loveaholic หรือว่าจะถามไม่คิดก็ได้หรือว่าจะเข้าไปดาวน์โหลดเพลงเก่าๆก็ได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็เข้าไปอัปเดตติดตามต่างๆได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอเลิฟคามิกาเซ่ ดอท คอม ค่ะ
อ่าวันนี้ขอบคุณสามสาวเฟย์ฟางแก้วมากๆเลย
อ่ะขอเสียงกรี๊ดสามสาม